เที่ยวไหนดีใน EP ที่ 105 เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จะเป็นยังไงสวยงามแค่ไหน ติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ เที่ยวไหนดีครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่สถานที่ที่เป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ที่นั่นคืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ วันนี้เป็นวันช่วงหยุดสุดสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ปลายฤดูร้อนแล้วก็ต้นฤดูหนาว ก็เลยเรา มาท่องเที่ยวกันธรรมชาติ อีกที่หนึ่งครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยมาเที่ยวที่เขาใหญ่แล้วนะครับ ถ้าย้อนไปดูคลิปก็ตอนนั้นเราขี่มอเตอร์ไซค์มา <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวที่เขาใหญ่ครับ แต่รอบนี้เราเดินทางโดยรถยนต์นะครับ ไปที่เขาใหญ่ แต่ว่าเราจะเดินทางตัดผ่านเขาใหญ่ แล้วก็ข้ามเขาไปยังโซนของที่อำเภอปากช่อง ของจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ เพื่อจะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของคลิปเที่ยวไหนดีครับ ก็เดี๋ยวเรามุ่งหน้าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขึ้นทางฝั่งจังหวัดของปราจีนบุรี เขาใหญ่สามารถขึ้นได้2ฝั่งนะครับ ฝั่งปราจีนบุรี แล้วก็ทางฝั่งปากช่องโคราชนั่นเองนะครับ ก็ไปได้2ที่ แต่ว่าเราจะข้ามจากฝั่งนี้เพราะเราอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ข้ามไปดูซิว่าบรรยากาศเป็นอย่างไร อุณหภูมิเป็นอย่างไร และตอน ประมาณอารมณ์ขับรถเล่นนะครับ แล้วก็ว่าจะไปนอน เล่นอยู่ที่ฝั่งปากช่องนะครับ ปากช่องเที่ยวอยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน โอเค เรื่องราวจะเป็นไง ติดตามแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
กี่คนครับ
2 คนครับ
วันนี้ฟรีนะครับ เชิญครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามายังภายในอุทยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมาบอกถึงค่าอัตราบริการปกตินะครับ ที่ใครหลายคนเข้ามานะครับ ถ้าใครมาถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ 40 บาทนะครับ ถ้าเป็นเด็กก็ 20 บาทนะครับ แต่ชาวต่างชาติผู้ใหญ่เนี่ย 400 เด็กเนี่ย 200 บาทนะครับ ส่วนรถจักรยานยนต์ฟรีครับ ส่วนรถจักรยานฟรี จักรยานยนต์ 30 บาท รถยนต์4ล้อ 50 บาทนะครับ ส่วนรถบัสรถอะไรก็ตามราคา 100 200 300 บาทนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้ แต่วันนี้ที่เรามานะครับ เป็นวันที่ 3 มิถุนายนครับ ก็เป็นวันที่เขาให้เราเข้าฟรีครับ เข้าฟรีนะครับ เราก็เลยไม่ต้องเสียค่าเข้านะครับ วันนี้ก็มาท่องเที่ยวกันฟรีๆนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้าไปข้างใน อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าที่นี่ ผีเสื้อเยอะมากเข้ามา เริ่มต้นเข้ามาไปเดินทางกันต่อดีกว่าครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็เป็นน้ำตก เหวนรกนะครับ ตรงนี้เราเคยเดินทางมาแล้วครับ สำหรับน้ำตก ถ้าใครจะไปเหวนรกก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เข้าไปน้อยนึงครับ แต่ว่าต้องเดินเข้าไป <laughs> จอดตรงนี้แต่ว่าเดินเข้าไปประมาณสักกิโลหนึ่งประมาณนั้นคร่าวๆนะ ที่เคย เดินไปประมาณกิโลหนึ่งนะครับ จุดชมวิวผาเดียวดายผาตอมใจแล้วก็จุดกลางเต็นท์ ไม่ใช่ดิเป็นบ้านพักดิโซนธนรัตน์ ขวามือด้านหน้านี่นะครับ ถ้าใครจะไปดูวิวนะ ผาเดียวดาย ผาตรอมใจก็ ขึ้นไปทางขวานะครับ แต่เหมือนกับว่าผาเดียวดายเขาจะปิดทำการไม่ให้ขึ้นชม อยู่ช่วงนี้มีการปรับปรุงเส้นทางอยู่นะครับ ถ้าใครมาก็ ลองเช็คดีๆนะครับ จากกรมอุทยานของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ ก็เช็คกันดีๆนะมีเจอป้ายข้างหน้าครับ ป้ายตรงนี้ก็จะเป็นจุดแยกครับ จุดแยกถ้าขวาเนี่ย
ไปไหนผากล้วยไม้ปะ
ใช่ เป็นผากล้วยไม้กับจุดกลางเต็นท์ลำตะคอง แล้วก็เป็นอะไรนะ น้ำตกเหวสุวัต อยู่ทางขวานะครับ ส่วนถ้าใครจะไปทางปากช่องไปทางที่ทำการ หรือว่าไปทาง เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่างเก็บน้ำสายสอนก็เลี้ยวซ้ายนะครับถ้า
ว้าว
ใครมากางเต็นท์ก็มาขวานะ เราไม่ได้ไปกางเต็นท์ที่ลำตะคองนะครับ เราจะมา ไป
ขับรถเล่น
ขับรถเล่น <coughs> ข้ามไปทางนู้น
ถามเฉย
แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าลำตะคองเป็นยังไงไปดูคลิปย้อนหลังเราได้นะครับ เราเคยทำไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะแปะ ลิงก์ไว้ตรงด้านขวาบนนะครับ ไปกดได้ตรงตัวไอนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนเข้ามานั่งพักผ่อนหย่อนใจเต็มไปหมดเลยดูสิ ใต้ร่มไม้นะครับ บริเวณนี้ ทางขวาทางซ้าย มาปิกนิกกันนะครับเอาโต๊ะปิกนิกกันได้นะครับ เพียบเลย นอนเล่น เพราะว่าตอนนี้คือจากจอมอนิเตอร์นะครับ ที่แสดงผล ให้เราตรงนี้ก็คืออยู่ที่ 29 องศานะครับ 29 องศา
เฮ้ยคนลงไปถ่ายรูปเต็มเลย
เดี๋ยวเราจะจอดลงไปถ่ายรูปบ้างนะครับ เพราะเราอยากจะถ่ายรูปนะครับ <coughs> นี่ข้างหน้าเป็นดอกหญ้าเพียบเลย เดี๋ยวเราทำ
จอดรถอยู่
จอดรถดีฝ่าหาที่จอดรถก่อนนะครับ ดอกหญ้าเพียบเลย ปึ๊บ ช่วงนี้นะครับใครมาก็ ถือว่ามีดอกหญ้า พอดีเลยครับ ก็อย่างที่เห็นซ้ายมือครับ นู่นซ้ายมือฝั่งนู่นนะครับ ก็มีดอกหญ้าขึ้นเยอะมากครับแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย ก็ถือว่าเป็น จุดสวยอีกจุดหนึ่งสำหรับเหมาะกับการถ่ายรูปนะ ก็ถือว่าโอเคเพราะมันดอกหญ้ามันเยอะมันก็ดูเป็นขาวโพลนไปหมดเลย นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถถ่ายรูปกันเต็มเลย แต่ว่าก็ลงไปถ่ายก็นิดนึงครับคัน <laughs> บอกตามความจริงอ่ะมันสวยแหละแต่ว่าลงไปก็หญ้านะ ใส่กางเกงขาสั้นมากับคันนะครับ คันขา <laughs> นะ ใครมากับใส่กางเกงขายาวมาก็ได้ครับ เดี๋ยวหาว่าเรามาเที่ยวแล้วก็ไม่เตือนแต่เตือนแล้วว่าถ้ามาก็มาได้ แต่มันคันคันขา <laughs> นะครับถ้ามาจอดรถก็จอดรถกันในๆหน่อยครับแต่จอดริมถนนมากเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้นะครับก็มีที่จอดรถอยู่ทางขวามือนะ มาจอดกันได้นะครับ หลังจากนี้เรามุ่งหน้ากันต่อครับ ตอนนี้เรามาถึง ยัง เขาเรียกว่าเขื่อนอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับเป็นจุดหนึ่งที่ ใครมาก็ต้องมา ถ่ายรูปนะครับ ช่วงนี้น้ำก็จะแห้งๆหน่อยนะครับถ้ามองจากจุดนี้นะ ถ้าน้ำเยอะก็จะ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยอีกแบบนึง หลังจากผ่าน อ่างเก็บน้ำสายสอนไป <coughs> ขวามือตรงนี้นะครับก็เป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งได้ก็คือเขาเรียกว่าจุดกางเต็นท์เสริมเขาล่ม แถวๆเนี้ยแถวๆขวามือเนี่ยครับ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้นะข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ตรงนี้ไอ้นู่นตรงนู้น ตรงจุดกางเต็นท์เขาล่มเนี่ยนะครับจากการ ค้นหาข้อมูล search ข้อมูลเนี่ยนะครับ บอกว่าสามารถจะนำรถบ้าน มาจอดได้นะครับ หรือเป็นพวกว่า camping car ก็มาจอดได้อยู่ด้านในนะครับมีห้องน้ำ มีไฟ แล้วก็มีน้ำให้ใช้นะครับ ก็ส่วนจะเสียเท่าไหร่ยังไงก็ ต้องทำการติดต่อภายในอุทยานเอานะครับขวามือตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น นะขวามือนะครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปยัง ที่ทำการ ของอุทยานแห่งชาตินะครับ 30 ตอนนี้เรามาถึงจุดชมวิวที่กม.ที่ 30 แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ ก็คือเป็นจุดที่แบบมีป้ายนะว่าเขาใหญ่เป็นมรดกโลกแล้วก็ เป็นวิวทางด้านข้างนี้ด้านซ้าย นะครับ คนมาถ่ายรูปกันเยอะเพราะเห็นวิวของ ข้างล่างนะ แต่ตรงนี้จอดรถก็ระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า
อืม
ลิงเยอะครับ ลิงมันเยอะด้วย
ระวังลิงกวน
ใช่ระวังลิงกวนนะครับ แต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยนะครับ แต่ก็อาจจะดูไม่ทั่วถึงอาจจะโดนลิงดึงเสาคงเสากาดได้ก็ ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมาทางนี้นะ ตอนนี้เราก็ขับข้ามเขามาออกยัง ด่านทางฝั่ง ปากช่องแล้วนะครับ ก็ถ้าซ้ายมือข้างหน้านี้ก็จะเป็นศาล
เจ้าพ่อ
เจ้าพ่อเขาใหญ่ใช่ไหม ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับ ก็มาสักการะไหว้กันได้นะครับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ และนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับ เย็นแบบจะค่ำคืนแล้ว <laughs> ของบริเวณ
จะมืดนะทุ่มไหม
ทางเขาใหญ่ ทางปากช่องนะครับ วันนี้ เราไม่ได้ไปแวะกินกันที่ไหนนะครับ วันนี้เราไปเดินตลาดนัดกัน ก็ การเดินตลาดนัด มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะ <laughs> ของก็หากินในตลาดนัดนะของในตลาดนัดมันก็จะราคาถูกครับ เพราะมันเป็นราคาที่ขายให้กับ คนในท้องถิ่นอ่ะ คนในพื้นที่นะครับ ราคาก็จะไม่สูงมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดพูดจริงกินตามร้านราคาก็ นะ แพงแหละ ก็ราคาของนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่า เราเป็นนักเดินทางครับ เราไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกินสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะ เราเป็นนักเดินทาง เดินทางไปเรื่อยๆครับ ชื่นชมกับสถานที่ท่องเที่ยวนะ เราก็จะไม่ค่อยสรรหา แบบว่าตั้งเงื่อนไขกันเรื่องกินสักเท่าไหร่ กินง่ายๆนะครับ และอย่างก็คือเราก็นอนกันง่ายๆด้วย <laughs> แต่ว่าเขาใหญ่ต้องบอกกันว่า เขาก็จะมีสีสันนิดนึง เพราะว่าแสงไฟที่พักอะไรเขาก็ มีอยู่พอสมควรนะครับ แล้วเราก็ได้ที่พักแล้ว ทีนี้เราก็คือซื้อของกินตามตลาดนัดเรียบร้อยนะครับ เราก็กำลังจะกลับ ห้องพักที่พักของเรานะครับ วันนี้เราพักกัน ที่อะไรนะผาสุกเหรอ
อยู่ผาสุกอ่ะ
ภูผาสุกภูผาสุกรีสอร์ทนะครับ ห้องพักที่แบบราคา ถูกแหละ <laughs> ต้องบอกว่าถูกแหละในถ้าเกิดพูดถึงเขาใหญ่นะ ราคาของเขาใหญ่ก็ถือว่าถูกแหละนะครับ เพราะเราแค่มาพักอาศัยเฉยๆนะครับ มานอน นะครับ เพราะวันนี้เราแค่มาเปลี่ยนบรรยากาศขับรถเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็มาเปลี่ยนบรรยากาศนอน
จริงๆแล้วก็กลับบ้านได้ ชั่วโมงเดียวแล้วก็กลับถึงบ้าน
<laughs> ใช่ครับแต่แค่เราก็เปลี่ยนบรรยากาศ มานั่งกินนั่งเที่ยวอะไรเฉยๆครับ เพื่อให้ ชีวิตมันไม่น่าเบื่อไม่จำเจ จริงไหมบางทีมันต้องไม่น่าเบื่อไม่จำเจเกินไป เพราะถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบ ตื่นเช้า มาทำงานนอนกลับบ้านนอน มันก็จะ ชีวิตมันจะวนลูปอะลูปจนแบบว่าเฮ้ยชีวิตกูแบบไม่มีสีสันเลยเหรอวะ เราก็ต้องมา เที่ยวครับ อย่างน้อยๆก็อาทิตย์ละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งต่อเดือน <laughs> นะ แล้วแต่กำลังเงินของคนครับ ของใครแล้วแต่เลยครับจัดสรรเอาเองแล้วก็ หาเวลาไปเที่ยวนะครับเราถึงแล้วเราถึงแล้วเราถึงแล้ว เห็นป้ายพอดี ถึงเลยยังวะอ๋อนี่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 
อืมถึง
<coughs> นี่ครับ เป็นไง ปากทางที่พักเรา สว่างเชียโอ้โห
โอ้ มีรถมา
มีรถเข้ามาเพิ่มอีกนะครับ นี่ครับภูผาสุกนะครับ ถือว่าเป็น ที่พักที่ ราคาถูกแหละนะครับ เข้ามาก็จะเป็น สไตล์แบบรีสอร์ทใน สวน ข้างหลังติดเขา
มีแบบ
นะ มีหลายแบบเป็นบ้านเป็นหลังก็มีนะครับ บ้านเป็นหลังก็มี แต่เราเลือกเป็นห้องห้องครับ ห้อง เป็นบ้านเป็นหลังซ้ายมือทางซ้ายมือก็มีเห็นไหมเป็นบ้านหลังๆแล้วก็เป็นห้องห้องเราจะไปตรงห้องห้องของเรากัน แต่ว่าที่ตรงนี้ต้องบอกว่าที่แม่งดีมากเลยนะแบบติดเขาอะนะ ตรงนี้ทางซ้ายมือนี่ก็เป็นห้อง เป็นหลัง เราก็เป็นห้องห้องเป็นหลังหลังยาว
อืม
<laughs> ห้องไหนวะห้องนี้แน่เลย
อืมอันติดรั้วเนี่ย
ทิม ตรงๆเนี่ยฟึบ
เอาให้ตรงนะ เดี๋ยวเผื่อข้างๆเขามา
ฟึบ ตรงนี้ พอนะ
อืม
โอเคครับนี่คือห้องของเราครับ เราจะเข้าไปกินข้าวกันในห้อง แล้วโอเคไป
สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ตื่นมา จากที่พักนะครับ ก็ ออกมารับแดดครับ ก็ที่นี่ก็ ด้วยความที่ คนไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ค่อยพลุกพล่าน แล้วก็ อยู่ติดกับเขาข้างหลัง มีเสียงนกเสียงกาก็ออกมานั่งรับแดด สูดอากาศนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมุ่งหน้าเดินทางไปยัง ที่น้ำผุด นะครับ ชื่อเต็มๆชื่ออะไรไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันที่นู่น ไปนั่งปิกนิกกันตรงนั้นแป๊บหนึ่งแล้วก็ เดินทาง ลัดสู่เขาใหญ่นะครับ แล้วก็กลับนะครับ ยังกิจกรรมไม่หมดนะ เรื่องกินก็เดี๋ยวต้องหาที่กินต่อนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ เดินทาง เที่ยวกันไป
อันนี้เราเดินทางมาถึงที่ อะไรนะบ้านน้ำผุดเหรอ วันนี้เป็นวันที่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ คือมองไปก็เพียบอ่ะ <coughs> ส่วนเวลาเปิดปิดนะครับก็ ที่เห็น ตั้งแต่ 8:30 น ตอนเช้า 8:30 นนะครับ ส่วนตอนเย็น 4:30 นครับเขาปิด 4:30 น ถ้าใครจะมาก็มาก่อน 4:30 นนะครับ เนี่ย 9 โมงถึง 4 โมงเย็นกิจกรรมพายเรือคายัก มีให้เช่าชูชีพด้วย โอ้นู่นตรงนู้นเขาพายเรือคายักกันอยู่นู่น น้ำก็ใสนะออกแนวสี ฟ้าๆหน่อย แต่ถ้าช่วงที่แบบ
คนเล่นเยอะอะคนเลยไม่ใส่
แต่ช่วงเช้าๆมากๆก็อาจจะฟ้าแหละเพราะว่ามันไม่ขุ่น แต่บางคนเล่นมันก็อาจจะ ขุ่นนิดนึงนะครับ ก็จะมีกระจุกกระจุกนี้แหละประมาณนี้ โอ้ตรงนู้นก็มียาว ตรงนี้เป็นต้นๆมั้ง
ไม่รู้
ใช่ไหม
ขุดจากตรงไหนขุดจากตรงนั้นเหรอ
ไม่ตรงนั้นมั้งลองมาดูสิ ส่วนในนี้ ก็ ไม่มีห้องน้ำนะครับ อ๋อจุดผุดก็คือจุดตรงนี้ นี่เราถึงจุดผุดแล้วครับ จุดผุดตรงนี้เขาก็จะไม่ให้เราเล่นลงไปเล่นนะครับ นี่ เป็นจุดผุดเขาก็จะกั้นไว้ ตรงนั้น ไม่ให้คนเข้าไป นะ น้ำก็จะผุดแต่ถามว่าผุดเยอะไหมมันก็น่าจะผุดเยอะแหละ พอน้ำก็ไหลลงเรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละครับ แต่ถามว่า ผุดแล้วมันมีวันไม่ผุดไหมไม่รู้เหมือนกัน ช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ผุดนะหน้าแล้งก็ผุด ผุดทั้งปีอ่ะ น้ำก็ใสอยู่ ถ้าคนไม่เหยียบทรายเหยียบกรวดขึ้นมาโกวนก็ใส นั่นเอง นี่
และที่นี่คืออ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ อยู่ติดถนน บริเวณระหว่าง ปากช่องไปจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าใครมาก็สามารถจะแวะ มาเที่ยวที่นี่ได้ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่หลายๆคน มาเยอะเหมือนกันครับในช่วงวีคเอนด์แบบนี้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของการเดินทางมาท่องเที่ยวยังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ ก็คือขับรถมาเที่ยวนั่นเองนะครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนคลิปของเที่ยวไหนดีครับ ยังมีสถานที่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันอย่างแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อนครับกับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยว ที่ไหนดีเราไปเที่ยวกันครับ เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย